Okay, guys, everyone be aware the car's ready to go.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม อยู่ผมสกายนะครับ วันนี้เราก็ กลับมา อีกครั้งและเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม ไม่ได้หายตายจากอะไรกันนะ ไม่ได้จะเลิกเล่นเกมนะไม่ใช่ นี่เป็น สนามสุดท้ายของเราแล้วนะครับสำหรับรายการ EU Pro Championship นะครับทุกคน ก็ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ขับ แข่งในรายการนี้กับรถ Red Bull คันนี้นะครับ ซึ่งซีซั่นหน้า ผมไม่ได้ลงนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ลงของ EU แล้วนะครับ ก็ นั่นแหละครับ คือพอดีผมมันไปชนกันตอนที่ผมลงของรายการไทย ก็เลยพักของ EU ก่อน แล้วเดี๋ยวเราแข่งไทยจบใช่ไหมเราค่อยกลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการ EU นะครับทุกคน ก็คง feeling เหมือนกันอย่างเงี้ยผมก็ทำคลิปต่อไปเนี่ยครับทุกคนแต่แค่ในสีของ Red Bull นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามสปานะครับ เบลเยียมนะครับผม ก็ เป็นสนามที่ไอคอนเลยก็ว่าได้นะครับ ที่โค้งเออรูทนะครับ ขึ้นโค้ง300ตอนนี้พวงมาลัยมีปัญหานะครับ เป็นปัญหาที่ผมเจอวันนั้นจนหงุดหงิดเลยนะครับทำให้แบบวิ่งได้ไม่เต็มที่ด้วยนะครับ ก็นี่เป็น run แรกกว่าจะทำได้ก็คือวันนั้นมีปัญหาเรื่อง paddle shift ครับ แล้วก็มีปุ่มมันรวนนิดหน่อย ไม่รู้เหมือนจะเป็นที่ซอฟต์แวร์นะ เราก็ดูแบบ ผ่านๆไปก่อนนะ เพราะ มันไม่มีอะไรเลยนะครับรอบแรกๆมันเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหาก็เลยแบบตัดทีๆหน่อยนะครับทุกคน แล้วเลสนี้ก็เป็นผมการใช้พวงมาลัยองศา 360 องศานะครับ การหมุน เมื่อก่อนผมใช้ 300 จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก็ทุกคนดูที่มือผมนะครับ ปกติถ้า 300 เราหมุนแค่ครึ่งนึงเนี่ยมันก็จะสุดพวงมาลัยแล้ว แต่ถ้าเราเป็น 360 คือผมต้องหมุนแบบหมุนกลับลงไปเลยอะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ ก็ดูตามคลิปนะครับทุกคน ถ้า ใครสังเกตก็จะดูออกนะครับ จากเลขก่อนๆ เราก็เปลี่ยนหมวกกันน็อกนะครับ เป็นหมวกแจกฟรีช่วงคริสต์มาสนะครับ ก็เป็นสนามสุดท้ายไง มันก็ใกล้คริสต์มาสที่สุดแล้ว ก็ใส่เลยแล้วกัน ถือว่าเป็นเดือนนี้อะไรอย่างงี้ แต่คลิปเนี่ยไม่รู้จะลงเมื่อไหร่นะ แต่แข่งช่วงคริสต์มาสนะครับ แข่งช่วงเดือนธันวา December ก็เป็นการปิด ท้ายครับ แต่เดี๋ยวรายการไทยเราก็มาเจอกันนะครับ กับรถ Mercedes นะ อันนี้เป็นรถ Red Bull ไปต่อ ก็มาคุยกันต่อเดี๋ยว เมื่อกี้ยังไม่จบเลยนะ ไอเรื่อง Paddle Shift อะไรเงี้ย คือวันนั้นมัน เดี๋ยวเขาขับอยู่ผมเชนเกียร์ไม่ได้บ้าง เดี๋ยวกดเกียร์ อะไรก็ไม่รู้อะ นึกออกไหมทุกคน เข้าไปเซ็ตรถทีนึงแบบปุ่มมันก็จะลั่น ตึ๊ดๆๆๆไปหน้าต่อไป เนี่ยตัวอย่างมาแล้ว นะดูผมกดดิทุกคน เกียร์มันไม่ลงนะ แต่เกียร์ขึ้นนะ แต่มันไม่ลง ซึ่งเกียร์เนี่ยปัญหาใหญ่เห็นไหมทุกคนดูดิ นี่คือกดจะพังนะ แล้วก็ทุกคนอาจจะสังเกตว่าเสียง Paddle Shift มันเปลี่ยนนะพอดีผมเมื่อก่อนมันจะลั่นแจ๊ะฮะนี่เป็นลั่นปักแล้ว คือผมไปแปะกาวรองไว้ ซึ่งตอนนั้นคิดว่าเป็นที่กาวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็ปัจจุบันนี้หายแล้วนะครับ อาการนี้ เนี่ยทำให้ผมต้องเข้าๆออกแล้วก็ทำให้จบได้อันดับที่11นะครับส่วนที่เมทเราในมิซิสก็ที่3นะครับ เครียดเลย ก็ ผมว่าถ้าผมวิ่งได้แบบว่าไม่มีปัญหาผมอาจจะจบประมาณสักที่9หรือที่10เพราะว่ามันได้วิ่งมากรอบก็จะชินตัวเกมตอนนี้มันวิ่งน้อยมาก แล้วก็มาเตรียมตัวนะครับก่อนออกสตาร์ท สำหรับสนามสุดท้ายนะครับสปาเบลเยียมกลางปี ทั้งสนามเหมือนจะมี12คันนะครับวันนี้ก็คนก็จะเริ่มร่อยหรอแล้วเพราะว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขาแข่งไปเขาก็ไม่ได้อะไรสู้ไม่ได้ก็ได้14คันไปแต่ผมอะมาเก็บประสบการณ์ล้วนๆครับรายการนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาครับสตาร์ท ข้างหน้าควันท่วมเลยทุกคนเมื่อกี้มาแล้วครับข้างหน้าโค้งหนึ่งไปแล้วครับเราไปดุดดังตอร์ปิโด มุดขึ้นมาแล้วจากที่11ขึ้นมาที่7ที่8ได้แค่ที่8ครับทุกคน แต่ก็ถือว่าสวยนะ หันซ้ายเอ๊ะไม่มีใคร ดันขึ้นรู้เลยครับไปแล้ว ก็ อะไรมันนึกไม่ออกจะพูดอะไร ข้างหน้าเราเป็นยางมีเดียมครับเราก็ปล่อยเขาบูทตะบี้ตะบันไปเลยเราเป็นยางมาครับรอบนี้ พอไปลดน้ำมันเนี่ยทุกคนครับต้องเชนเกียร์มากกว่าเดิมนะหรือว่าผมมาผิดลายคือกะระยะไม่ถูก มันก็ค่อนข้างจะดื้อ แต่ก็พยายามนะครับ เบรกล้อตายไปแล้ว เรียบร้อยครับอันดับที่เราพยายามได้มาตั้งแต่ตอนต้นเลส เอ้ยใครลงยาไปแล้วมาแล้ว เขาผ่านเราไปแล้วนะครับทุกคน เซ็กโซนะครับซิโซไม่รู้อ่านว่าไงแต่เนี่ยแหละมาครับโค้งนี้ก็ จริงๆต้องเกียร์7นะแต่ผมเอาชัวร์ตอนนั้นก่อน ก็เสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับเลยจะมีซีซันนะครับพอดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับอากาศหนาวเหลือเกินนะครับ รู้สึกหายใจไม่ สะดวกเลย
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
ก็พยายามจะเกาะกลุ่มไว้ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราหลุดกลุ่มมันก็หลุดเลยจริงๆอะสำหรับรายการเนี้ย เพราะว่าเราความเร็วจริงไม่เท่าเขานะหรือว่าอาจจะมีแต่เราไม่นิ่ง ขณะนี้ผมก็เอากระจกมองหลังออกนะพอดีคิดว่ามันทำลายสมาธิ โอ้โหโอ้โห เพราะผมเป็นคนชอบมองกระจกหลังนะทุกคน แล้ว บางทีอะตอนที่จังหวะจะเข้าโค้งอะ ผม เห็นข้างหลังเขาลึกมาแล้วมันใกล้กระจกหลังเสร็จแล้วผมตกใจอะผมก็จะปล่อยเบรกตัวเองให้รถไหลไปอีก
You're in the top 10 now. Keep it up.
คือเหมือนเรากลัวจะโดนชนอะเราเลยไหลหนีไป แต่กลายว่ามันไม่ได้ชน มันทำให้เราเสียโอกาสและเสียเวลาผมก็เลยแบบ เอาออกดีกว่าเราจะหันมองเอา มันก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่นะ แต่มันก็จะได้ความสมจริงแล้วก็ เรียกไงดีอะมันจะได้มุมมองที่มันไม่มีอะไรเกะกะลูกตาเพิ่ม ขึ้น
Okay, clear.
โอ้ เรียบร้อย โถ่เอ้ย ทุกคนฟังเสียงน่าจะรู้แล้วนะ
You've got front wing damage.
ก็คือ
Recommend you box for a new one.
มันมีอุบัติเหตุ แล้ว Virtual Safety Car ออก
Box now. No need to worry about the tyre conditions for now.
แล้วเขา เบรกแล้วผมก็มา ตรงตูดก็เบรกไม่ อยู่ครับ wing
Everything's looking good.
แตก ครับ
Okay, the static over the radio.
ไม่เชิงแตกหรอก wing มัน ร้าวแต่ก็มีผลต่อการเลี้ยวและ
Say it again.
downforce มันเสีย แล้วก็ ending เรียบร้อยครับผม ก็แผนตอนนั้นในหัวก็คือพยายามจะยังไม่เข้านะ เพราะว่าอยากจะลองยื้อดูก่อน เพราะว่ามันเข้ามันเสียแน่นอน เสียเยอะมาก เรา start hard อะ แล้วเราต้องเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น medium ถ้าเราเปลี่ยน2รอบก็คืออยู่ท้ายขบวนอะ ถึงจะเปลี่ยนเป็น soft ๆไปอีกเรื่อง ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า คือมัน20รอบอะทุกคน ตอนนั้นคิดอยู่ในหัวก็เลย ยื้อไปก่อนแล้วกัน ถ้าขับไหวก็ไปต่อ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วจะเข้าอะไรอย่างงี้ แล้วเมื่อกี้ถึงเรื่องไหนแล้ว อ่าฮะ ลืมแล้วว่ะคนเมื่อกี้ผมถึงเรื่องอะไรวะเนี่ย จะช่างแม่งเถอะครับ ตอนนี้เราดูก่อนในเลสกันดีกว่า ก็วิ่งซ้ายแตกนะ ก็จะเลี้ยวซ้ายยากหน่อย แล้วซึ่งสนามนี้โค้งซ้ายก็คือโค้ง high speed ลงเขาครับ ที่เข้าเกต7อะ ที่แม่งโอ้โห ปวดหัว แต่จริงๆผมว่า ต่อให้มันร้าวข้างซ้าย มันก็มีผลต่อการเลี้ยวข้างขวาอยู่ดีอะ เพราะ downforce อะไรเงี้ยมันก็ต้องสำคัญน่ะ มาแล้ว มาอีกแล้ว สปินโต แมคคาเรน ไม่ให้โว้ย ปิด ทุกคนเลยเลี้ยวไม่ได้เลยอะ อ๋อ พูดถึงเรื่องกระจกมองหลังใช่ มันก็จะไม่สะดวก เนี่ยมันจะเหมือนฉากเงี้ย คือเรากะไม่ถูกเหมือนกัน ซึ่งหลังจากจบเลนนี้ไปผมก็ <laughs> กลับมาเปิดเป็นปกติแล้ว แต่ลดขนาดลงให้มันเล็กๆเลย ให้มองแค่ว่ามีรถมาหลังอะไรเงี้ย แต่คือไม่ให้มันมากวนสายตา น่ะ หันไปมองแล้ว แค่นั้น รู้จักออฟเมียซ้ายเปล่า เนี่ยทุกคนนะ เราต้องผ่อนเดินคันเร่งได้ไม่เต็มที่อ่ะ มาแล้วขึ้นซ้ายมาแล้วแมคคาเรน อื้อหือ โอ้โห เขายกลึกครับ มาครับจังหวะนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ผมได้ทำเป็นไอเด็กเหี้ยเรียบร้อยครับ <laughs> เราไปตบเขาหมุนครับ คือเราไม่ give a space นะครับ อารมณ์เหมือนช็อตแม็กกับแฮมนะครับ ที่บราซิลล่าสุดเลย มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น เอาโดนสกิดตุนหน่อยครับ Hammer Time นะครับ Ferrari คนนี้ก็คู่แค้นเราเมื่อตอนต้นฤดูกาลนะ เพราะคะแนนกับผมกับเขาชิงกันอยู่ แต่ตอนนี้คะแนนผมห่างแล้ว ซึ่งตอนนี้คะแนนสะสมผมอยู่อันดับ
Okay, focus. We need to stay on form.
9 นะครับ ถือว่าดี แต่ดูว่าจะประคองจนจบได้หรือเปล่า ไม่หมุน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  โอ้ย อันนี้ขยี้คันเร่งไปหน่อย ใจร้อนนะ อารมณ์แบบหงุดหงิดละ บ้าตะบี้ตะบันกดไปนิดนึงนะครับทุกคน ก็ทำให้ ลื่นออกไปเลยเมื่อกี้ อันนี้ก็พยายามจะเกาะเขาให้ได้นะครับ เพราะว่ายังไงดีอะ รถเรามี damage เราไม่มีความเร็วอยู่แล้วอะ ต่อให้รถเราสมประกอบเราก็สู้ไม่ได้อะ ผมก็เลยแบบ เอาทุกวิถีทาง EIS อะไรเปิดให้หมดอะ มี DRS ด้วย เราก็กำลังไล่ มาแล้ว เนี่ย โอ้โห ชนไปอีกหนึ่งตึกครับ ไม่รู้ว่าจังหวะนี้เขา โยกแล้วผมไม่หลบเอง หรือว่าเขาโยกจังหวะสุดท้าย อันนี้ก็ไม่รู้แต่ผมไม่ได้ลองเรียนก็ช่างมัน นี่ครับ เริ่มไม่ไหวครับ เริ่มบานครับ คือวิ่งเราล้าวด้วย แล้วก็ นี่ไงเดียว ผมคุมรถไม่อยู่แค่นั้นแหละ ก็คือผมขับไม่ไหวนั่นแหละ แล้วเราไม่ได้ตัดสินใจว่าเข้าพีเดีย แล้วผมก็ได้ทำตัวเป็นไอเด็กเหี้ยอีกรอบนึงครับ ครั้งที่2 ทุกคนดูนะครับ นี่ตึงชนป้ายทิ้งแม่งเลยหมั่นไส้ <laughs> เอาป้ายกลับเข้าพิษ นี่ก็รอเปลี่ยน ยางครับ เป็นมีเดียม แล้วก็เปลี่ยนวิ่งใหม่ ไป
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
ทุกคนคิดนะผมต้องลากมีเดียม 17 รอบครับ
Up to speed now.
ซึ่งมัน
Let's get some heat into those tyres.
เป็นการใช้ยางที่มหาศาลมาก คือแบบมันนานแล้วไกลเกินไปสำหรับมีเดียมครับ คือผมอธิบายก่อนว่าตัวเกมเนี่ย ของจริงเขาอาจจะลากได้ 20-30 รอบ ไม่ใช่ มันก็จริงครับ แต่คือ อ่ะ อันนี้ผมแข่ง 50% แล้วของจริงเขาแข่ง 100% ใช่ไหมล่ะ มันก็จะกินเท่าของจริง ถ้าเราแข่ง 100% เราก็จะกินยางเราก็จะ
อื
เมื่อกี้เกือบหมุนครับ
ม
แก้อาการไม่ทัน ก็ยางเราก็จะหมดพอๆกับของจริงเลย ก็คือถ้าเราแข่ง 100% แต่นี่คือแข่ง 50 ผมก็จะ drop ลงมาอีก ก็คือให้มันสมส่วนกับการแข่งแค่ครึ่งทาง อัตราการกินยางก็จะลด ก็จะเพิ่มแบบ ยังไงดีอะ ให้มันสมส่วนกับการแข่งแค่ 50% นะครับทุกคน ทุกคนน่าจะเข้าใจ ซึ่งมันถือว่ามันลากเยอะอะ สมมติเมื่อกี้ผมเข้าที่รอบที่เท่าไหร่ รอบที่5 อีก17 รอบ ถ้าของจริงก็ลงเหมือนเราเข้า ของจริง 44 รอบก็ผมเข้ารอบที่10อะ หรือ10 10 นิดๆเองอะ มันต้องไล่อีกประมาณ 30อะ เรียบร้อยครับ เนี่ยผมไม่เข้าใจชนตูดทำไม เขาบอกห้าม reset to track วันนั้นผมหัวร้อนผม reset แม่งเลย คือเขาก็ จี้ละหมานะ
Okay, clear.
ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่ได้เบรกเร็วนะ ยังไงผมไม่ได้เบรกเช็คเขาอะ แต่ก็ช่างเขาเถอะครับบีเยลโล่เขาก็มี penalty อยู่9วิ ข้างหน้าเราก็ไล่ไม่ได้อยู่แล้วอะ Hammer Time เขาไปแล้ว เนี่ยคือผมเข้าผิดแล้วผมก็กว่าจะได้
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
เจอคนก็รอบนี้ครับรอบที่ 16อะ
Just be careful.
ทุกคนดูเปอร์เซ็นต์ยางผมนี่ครับดูผมลากมาดิคือรถมันเริ่มไม่เอาทรงแล้วเอา ข้างหน้าเนี่ยจะเอาผมไม่ผมจะไม่เอาทรงผู้ดีผมจะเอาทรงเด็กเหี้ยแล้ว ตอนนี้รถทั้งสนามคือเหลือ11คันน่ะ ก็มีแตก กันไปนะครับ
Sorry, can't provide you with that information right now.
เราก็พยายามจบ ให้ได้มากกว่านี้ คืออย่างน้อยเราจบกองหลังก็จริงแต่อย่างน้อยไม่ที่โหลผมก็โอเคอะ อย่างน้อยตอนนี้ก็มี1แต้มในมือนะครับทุกแต้มสำคัญสำหรับผมนะครับ อย่างน้อยดีกว่าแข่งแล้วไม่มีแต้มเลย ซึ่งตอนเนี้ย ตอนนั้นหงุดหงิดนะ เจอแกบบี้อย่างเงี้ยแล้วก็คอยเช็คยางนะครับแล้ว
Understood.
ก็
Stopping this lap.
เนี่ยเมื่อกี้แผน pit ใหม่ก็คือจะเข้าไปเอา soft ตอนท้าย race เพื่อมาเอา fast lap เพื่อดึงคะแนนนะ เพราะ ข้างหลังเราเห็นไหม ห่างอยู่แล้วแล้วเขาเข้า pit อีกผมก็มีสามารถ pit ฟรี1 pit แต่คือ จะแซงไหมยังไม่แซงครับ คือแต่คือถ้าผมเข้าตอนเนี้ยแกบบี้เขา แกบบี้เขาก็จะเข้า pit เหมือนกันมาตัดผมซึ่งมันเป็นการแย่ง fast lap กันเราต้องเข้าช่วงนาทีสุดท้าย ซึ่งนั่นคือแผนปกติของนักแข่งทุกคนเลยเข้ารอบรองสุดท้าย และอัดสุดเลย คือตอนนี้กับแกบบี้ผมไม่ต้องอะไรมากเพราะเขามี penalty 9วิ อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ที่9มาแน่ ดูหน้าตึงเลย แต่อุปสรรค จริงๆของผมก็คือยางไง คือเราจะลากไปถึงตอนนั้นอะเอาถ้ามันผึบก่อนอะ นึกไม่ออกไหมทุกคนคือ ตอนนี้ครับทุกคน ตัดมาอย่างนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตกใจตกใจตัดคลิปเองยังตกใจเองนะ คือถ้าผมเข้าพิทก่อน ใช่ไหมเขาก็จะได้ยางใหม่เหมือนแกบบี้ก็จะเข้าพิทเหมือนกันกับผมและไอ้แฮมเมอร์ไทม์ก็จะเข้าเหมือนกันซึ่งกันว่าข้างหน้าผมได้แผนพิทฟรีแล้วเขาอาจจะหนีผมได้ นึกออกไหมทุกคน ซึ่งผมพยายามคิดอย่างเงี้ยในหัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อ เอาแกเข้าไปขี่ในยะ อะไรเนี่ยฮะ ขี่เหมือนคนแบบไม่เอาอะไรแล้ว คนนี้เขาเทพ MotoGP นะครับแต่ F1 เขาก็เร็วนะแต่ ทำไมเขาขี่อย่างนี้ไม่รู้หลายๆเลนแล้วผมสังเกต
Nice move. Good job.
ซึ่งผมต้องลากไปถึงจังหวะนั้นเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด ซึ่งจริงๆผมสามารถเข้าตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องเสี่ยงยางระเบิดได้ที่10แน่นอน เอ้ยได้ที่9หรือที่10ได้แน่นอนอะไรเงี้ย แต่ ถ้าผมเสี่ยงมากกว่านี้ผมจะได้ที่ 9แบบ 100%
There's a new strategy available on the MFD.
แต่ถ้าผมเข้าเลยผมโอกาสที่จะได้ที่9เนี่ย มันก็น้อยเพราะว่าถ้าแกบบี้ไม่เข้าพิทเขาก็ได้ที่9ถูกปะ เพราะฉะนั้น
Copy.
เราต้องอ่านเกมให้ขาดครับ แต่ตอนนี้ดูยางเปอร์เซ็นต์ยางเนี่ยถือว่าใช้เยอะมากครับทุกคน
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
ตอนนี้คือแบบ ไม่ battle อะปล่อยได้คือปล่อย เพราะว่าผมไม่ได้มองที่แปะอ้าวอ๋อ แบบผู้มีประเด็นกับผมเยอะจริงๆนะสนามนี้ คือผมไม่ได้มองที่8ละ ผมมองแค่อันดับ9ละ เดี๋ยวเมื่อกี้ไมค์ขูดไม่รู้เสียงจะดังเข้าอันนั้นหรือเปล่านะ เราก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์น้ำปั่นนะครับ มาแล้วดูตูดมาแล้วจังหวะนี้ ขึ้นซ้าย ยังขึ้นไม่ได้เขายังปิดอยู่ ไปเลยยังไปต่อ <laughs> ทุกคนดูยางผมดีๆดูล้อหน้าเห็นไหมเห็นปะยางมันจะแบ่งเป็นเส้นเลย อ้าว
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
เขาไปแล้วทุกคน แกบบี้เขาลาเราไปแล้วครับ กำลังมองยางอยู่แกบบี้ ไปแล้วครับทุกคน
Green flag.
นี่แหละครับ ผมเลยสบายขึ้นเยอะเลยแผนพิทแล้วแกบบี้ก็เข้าพิทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เราเข้าที่หลังเขาเพราะว่า ตอนท้ายน้ำมันเราจะน้อยกว่า ยางเราก็จะสดกว่า เมื่อกี้ 84% นะครับทุกคน เปอร์เซ็นต์ ยาง
Okay, we can take you this lap.
แทบจะระเบิด เนี่ยทุกคนดูยางเห็นไหมมันจะมี ช่วงสีดำเข้มสีดำอ่อน เห็นไหมมันจะเป็นเส้นอยู่ตรงล้อสองล้อหน้าเลย
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
ตอนนี้ทุกคนอาจจะดูไม่ออก เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ทุกคนจะดูออกเองว่า เอ้ย ไอ้บี เดียมเมื่อกี้ แม่ง ขึ้นเส้นแล้วจริงๆ
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
เนี่ยคือผมได้พิทฟรีจากแกบบี้ใช่ไหมทุกคน และ Hammer Time เขาก็ไม่สามารถเข้าได้ก่อนแล้ว รอบสุดท้ายแล้วรอบหน้าเขาเข้าไปเขาก็ไม่ได้ fast lap ไป
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
ก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ race แล้วนะครับ ก็เกริ่นไปเลยนะครับทุกคนนี่คือ race สุดท้ายของเราแล้วนะครับสำหรับลีกนี้ เราก็จะลุ้นกันว่าเราจะจบคะแนน สะสมที่เท่าไหร่นะครับ
Okay, stay clear of the white line on the exit.
แต่ตอนนี้คือ
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
ครั้งสุดท้าย Spa-Belgian กับ รถเรดบูลครับ แล้ว teammate ของเราเนมิซิสนะครับก็เป็น พูดแล้วก็เศร้านะครับ แต่ไม่เป็นไร เรายังลงแข่งได้อีก มาครับทางอุณหภูมิยางมาแล้ว run สุดท้ายครับตั้งลำเลย เพื่อ fastest lap ตอนนี้เรามีที่ 9 ครับ ถ้าเราได้ fastest lap เราจะได้เป็น 3 คะแนนนะครับ
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
ใช่ปะ ใช่แหละเพราะตอนนี้เรามี 2 นี่ไงแกบบี้เขา fast lap มาแล้วแล้วผมก็จำไว้แล้วเราต้องวิ่งให้ได้มากกว่านั้น ที่หนึ่งเข้าเส้นแล้วผมเพิ่งผ่านโค้งหนึ่งอ่ะ
Yellow flag.
นี่ครับ ERS ที่สะสมมาใช้ให้หมด Yellow flag จ้าเอ๋ Hammer Time หมุนครับทุกคน เห็นไหม
Okay, clear.
ส้มหล่นที่8เฉยเลย ตึงไหมตัวตึงไหมสตาร์ท11จบ8ก็ยังดีนะดีกว่าสตาร์ท11จบ11อ่ะ คือผมคิดในแง่ดีว่า อย่างน้อยเราสตาร์ท สมมติเราสตาร์ท10เราต้องจบไม่ต่ำกว่า10ถ้าเราสตาร์ท10จบ10ก็ยังโอเค แต่ถ้ามากกว่านั้นคือ กำไรครับ
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
แต่ถ้า ชนะเนี่ยคือโอ้โหแจ็คพอตรางวัลที่1นะทุกคน จังหวะนี้ครับผมใส่สุดครับ track limit ช่างมันครับเพราะ track limit ไม่มีผลกับผมแล้วตอนนี้ เพื่อจะเอา fast lap เราต้องยอมเหลี่ยมนะครับ ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม มาแล้ว ยังไปได้สวยอยู่แต่ก็กลัวลื่นเหมือนกันนะถ้าลื่นนี่เราก็อดได้ที่8นะ โอกาสอดได้ที่8มันก็มีถ้าเราลื่น นะครับ EIS เนี่ยดูดิ เปิดเต็มที่อ่ะ
Our gap behind is 6.6 seconds.
Hammer Time DNS ไปแล้วครับ ถ้ารถเหลือใน track อยู่50 คัน โอ้สุดยอดจริงๆเลย แกบบี้เขาก็ยังอยู่หลังเรา12 วิไปแล้ว penalty มาครับโค้งสุดท้าย checkered flag รับธงแล้วครับ ไปดูเราจะได้ fast lap หรือไม่ ไม่ได้ครับ ม่วงนะแต่ไม่ได้โอ้โห เฉือนกันไปนิดเดียวกับแกบบี้ครับ นี่ดูแกบบี้หน่อย กลับมาตัวเราแล้ว ดูดิไม่ได้ แต่ก็โอเคครับคือทำเต็มที่แล้ว Everything is okay ยอนฮาร์ครับ Driver of the Day แมคคาเวนคู่นี้นี่ถือว่า โคตรโหดครับทีมนี้เขาสามัคคีกันมากผมโคตรชื่นชอบระบบทีมเขาเลย แต่จริงๆทีมผมก็ไม่ใช่เล่นๆนะแต่แค่ผมไม่ค่อยได้ขึ้นไปกับ teammate ไงอันนี้คือมันจะขี่คู่กันตลอด ไปเดี๋ยวไปดูครับอันดับจบนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็บอกไปเลยว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Sky นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ F1 ซีซั่นหน้าไทยลีกนะครับ และเดี๋ยวอาจจะมีเกริ่นๆอาจจะได้ลงแข่ง World Superbike ด้วยนะครับทุกคน bye bye ไปแล้วเรานี้ไปจริงๆแล้ว คะแนนสะสมแล้วจบที่ 9 นะครับแชมเปี้ยนชิพส่วนคะแนนเฟสทีมมาจบที่ 1 นะครับ Constructor นะครับ ไปแล้วไปแล้วกระซิบเฉยๆไม่ได้ตั้งใจพูด